สวยมากเลยที่ได้มาใหม่ขัดยังเงาว่าบเลย
พี่
ครับอะไรครับ
หนูมาหาเครื่องอ่ะพี่
หาอะไรครับ
iPhone อ่ะพี่หนูอยากได้ราคาเบาๆอ่ะพี่มีไหม
ราคาเบาๆ
ใช่
ไอ้กลัวราคาเบาๆเหรอครับ
ใช่มีไหมพี่
เครื่องหายหรือว่าอะไรครับมาหาเนี่ย
เครื่องไม่หายพี่เนี่ยเขาเขาเขียนว่าเนี่ยจะเอาแบบ iPhone เจ็ด Plus อ่ะพี่มีไหม
เขาคงไม่ขายกันแล้วล่ะพี่ขายคนเดียวนี่แหละมา
โอ้โหมีไหมพี่
นี่ พี่เพิ่งได้เลยขัดตั้งเงาวาบเลยยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย
กี่จิกอะพี่
ยี่สิบแปดก็บุย
พี่อันนี้แถมอะไรบ้างอะพี่
โอ้โหพี่แถมทุกอย่างครับติดฟิล์มแถมเคสแถมบ้าแถมบ้าแถมบ้าแถมทุกอย่างที่ชาร์จด้วย
ราคาไม่แพงนะ
โอ้โหราคาไม่เกินห้าพันหนูเอ้ย
เอาเลยพี่
เอาเลยนะ
เอาเลย
iPhone เจ็ด Plus นะครับ
แต่เดี๋ยวก่อน
อะไรอีก
จะดู Android อีกเครื่องนึง
จะใช้ทั้ง iPhone ทั้ง Android
เนี่ยรุ่นที่แบบว่าตระกูล S ไหมพี่
มีนี่ครับโอ้โหจะเอา S อะไรครับ เอส แปด เอส เก้า เอส สิบ เอส สิบเอ็ด เอส สิบสอง อะไรครับ
สิบ Plus ก็ได้
เอส สิบ งานพระรามแปดนี่ เอส สิบ พี่ก็มีน้องนี่มันรู้ใจเลย
พี่มีสีอะไรบ้าง
มีสีดำกับสีขาวครับน้อง
ไหนขอดูหน่อยสีขาว
เป็นไงครับ
โอ้โหเอาสีขาวเลยพี่
ฮะเอาสีขาว
ขาวจ้ะ
วันนี้ลูกค้าก็มาเหมาไปเลยนะครับทั้ง iPhone ทั้ง Android สองเครื่องสบายใจเฉิบไปเลยครับ